ฝงดึกดำบรรในประเทศลาวเฮามีค้นคุมหนึ่งพวกเขาดำลงชีวิตยูยางหวาดผวาย้อนการหุคานของศัตรูพวกเขาจำต้องได้ย่ายทียูอาศัยไปเรื่อยๆพวกเขาได้ย่ายไปทางทิศเหนือจนไปหอดสายแด่นของจีนแต่กบบจบแล้วอยู่ทางทิศเหนือพุ่นก็ยังถือพวกศัตรูเข้ามาแต่ประเทศจีนหุกคานอยู่ตลอด การเป็นยูของพวกเขาจึงบ่มีความสุขวันหนึ่งพวกเขาจึงได้ปรึกษาหาลือกันว่าพวกเขาใช้ชีวิตในการพยายามลบหลีกจากศัตรูจึงเหตุให้พวกเขาบ่มีความสุขบ่มีทินฐานบ้านเมืองที่แนนนอนพวกเขาพากันย้ายหนีไปทางภาคใต้กันโทกถ้าหากมีคนจับเขาไปปินขาด่าทับไส้พวกเขาก็สามารถปิ่น อย่างหน่อยพวกเขากลัวว่าชีวิตของพวกเขาจะยังเหลืออยู่ในการปิ่นคาทาต์และยังดีกลัวอยู่อย่างหวาดภาวายานไต่ก้อานเตะสตูมาทำลายชีวิตปนเข่าของจูบเงินจูบสารของพวกเขาเมื่อพวกเขาตกลงกันอย่างคักเน่แล้วก็พากันเก็บเอาเครื่องย่าวของเงอนเงินคำและเพชรพลอยมามัดเสื่องไว้ในลำตัวของพวกเขา ส่วนเข่าของเครื่องไส้แมนตั้งไ้ถึงหลังงวควยมากแล้วออกเดินทางพวกเขาเดินทางผ่านป่าตึบตรวงนหนาห่วยหองคลองบึงและหุนทางที่ครับแคบข้ามผู้สูงหลงหิวสันมุ่งหน้าลงไปทางทิศใต้ไปหาบอนทีพวกเขาได้คาดหวังไว้เพื่อสันติภาพและความปลอดภัยในการดำรงชีวิต การเดินทางของพวกเขามันเสนยาวไกลและทุรกันดานแท้ๆจากทิศเหนือซ้ายแดนจีนมุ่งหน้าไปหาทิศใต้ซ้ายแดนไทยเข้าป่าอาหารและงวควย้ยที่น้ำเอาไปนั่นก็ได้ค่ากินไปตามทางจนหมดก่อนจะไปถึงปลายทางหลังจากสัตว์เลี้ยงงวควยหมดแล้วพวกเขาก็เริ่มใส่จายเงินค้ำที่เอาทิศตัวมา้า ซื้ออาหารการกินสืบมือสืบวันเพื่อให้เดินทางไปหอดจุดหมายและจะได้ใส้ชีวิตอยู่ยางสงบสันติปราศจากผูกหักหานจนหอดเขือคว้น,นึ่งก็ปรากฏมีคนติดตามมาเพื่อจะป้นเอาเข้าของเงินคำและเพจ p พ i อยของพวกเขาเมื่อเป็นแนวนั้นพวกเขาต่างก็คิดย่านจะถือข่าตาย ย้อนทรัพย์สมบัติของนิค่าพวกนั้นพวกเขาจึงปรึกษาหารือกันเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวผู้ชายคนหนึ่งที่สลาดกว่าโมว่าวา้าคันสั้นเทาก็เอาเงินคำและปิดโพยของพวกเขานี่ไปเสื่องไว้ในถร,รมแล้วโก็เหตุพิธีกรรมบูชาและวิงวอนผีเพื่อให้ผีเฝ้าให้หากเมื่อใดมีเวลามีโอกาสดี เาก้คอยกลับคืนมาเอาจะด,ดีโบทุกคนก็พากันเห็นดีตามกันมดหลังจากนั้นพวกเขาจึงพากันไปซอาหาถ้ำที่อยู่ลึกลับในป่าดงเลึกบนทีมนุษย์โบมักเที่ยวไปมามเมื่อพบเห็นถ้ำตามที่ต้องการแล้วพวกเขาก็เอาทรัพย์สมบัติของพวกเขาเสื่องไว้ในถ้ำแห่งนั้นแล้วก็กหิธีกรรมบูชาผี และวิงว้อนให้พวกผีสางนางไม้ปกปักหักษาสับสมบัติไว้ให้ดีๆหากมีคนอื่นมาเอายาให้เขาเด็ดขาดเมื่อใดหากมีเวลาจะกลับมาเอาหลังจากเสื่องซ่อนสับสมบัติเป็นทีเงียบห้อยแล้วพวกคนเหล่านั้นก็ได้พากันเดินทางมุ่งหน้าลงไปหาประเทศที่อยู่ภาคใต้เพื่อไปซอกหาบอนตั้งทินฐานที่สงบจากศึกสงคราม แต่พอเมื่อพวกเขาเดินทางไปหอดภาคใต้บอนทีติดกับประเทศไทยพวกเขาก็ถือเจ้าทาตจับตัวไปเป็นข้าทาตุับไส้พวกสาวอพยโยพวกนั้นจึงจำต้องได้เหตุเยยะให้พวกเจ้าทาตุกมือทุกวันเพื่อเลขเอาอาหารและข้าวของเครื่องไส้ไปวันวันหลายวันหลายปีผ่านไปผู้เท่าผู้แค่ก็ได้มดอายุสังขารไป ย่งเหลือแต่หุนลูกหุนหลานสืบต่อต่ตตกันมาแต่ก่อนที่พวกเขาจะจากโลกไปพวกเขาก็ได้สั่งลาลูกหลานของพวกเขาและเล่าเรื่องที่ได้เสื่งซนทรัพ์สมบัติไว้นั่นบางคนก็ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรบอกทางไปหาทรัพย์สมบัติให้บางคนก็ได้มอบแผนที่บอกทางให้ย่างชัดเจ,จนเพื่อหากว่าลูกหลานของตนเองมีโอกาส ก็จะได้ไปเอาทรัพย์สมบัติดังกล่าต่อมาโบอดุลยย้อนบ้านเมืองได้พัฒนาขึ้นพวกเขาจึงได้ลบล้างระบบขาา่าทาสปล่อยให้รูปท่าเป็นอิสระสามารถดำรงชีวิตอย่างอิสระภาพตามตาความต้องการของไพร้าวเมื่อได้ถิดปล่อยตัวออกจากขาา่าทาสให้เป็นอิสระพวกเขาก็ได้พากันตั้งทิ้นฐานบ้านเมือง และพากันดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขแต่บางคนก็ยังบลืมเรื่องทรัพย์สมบัติที่บรรพาุรุษของเขาเจ้าได้บอกไว้พวกเขาจึงพากันซอกค้นหาบางคนโก็บาสามารถค้นพบเพราะป่าแห่งนั้นมันสลับซับซ้อนบางคนโก็พบพ่อหอดทำแต่โกโบกล้าเข้าไปเอาทรัพย์สมบัติด,ดังกล่าวย้อนไทยบ้านทียูแถวนั้นเราให้ฟังว่า เคยมีสาวบ้านคนหนึ่งเข้าไปในถ้ำนั่นแล้วก็ได้ลักเอาเพชรพลอยจํานวนหนึ่งมาเฮือนแต่ต่อมาบ่ดุนแล้วก็เจ็บป่วยเซ่งบ่มีหมอคนใดจะสามารถปินป่วได้ในที่สุดสาวบ้านคนนั่นก็เสียชีวิตไปและได้ออกล้างฝันน้ำผูุเป็นเนี้ว้าให้เอาเพชรเอาพลอยมาทรงไวบนเกา่าถ้าบ่ดังนั้นจะเอาชีวิตของมดทุกคนในครอบครัวนี้ พอตื่นขึ้นมาพวกเขาเจ้าจึงจำต้องได้เอาเพชดพลอยพวกนั่นไปทรงไห้บนเกา่าบางคนก็เล่าว่ามีหลายคนที่เข้าไปแล้วโ่เห็นออกมาเลยบางคนออกมาได้แต่เลือดปากเลือดด่างออกบางคนก็สัันญาาและเสียสติจนล้มป่วยย้อนในธ้รแห่งนี้มีพวกผีหักษาและห่วงเห็นทรัพย์สมบัติเอาไว้เป็นยางดี จึงโบมีไผ่สามารถเข้าไปเอาได้เหตให้ไทยบ้านไทยเมืองทีหู้เรื่องราวพากันยำเกียงวาดขัวบบกล้าเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นมันจึงกลายเป็นสถานที่ลึกลับและซักซิ์ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เคารพตลอดมา